สวัสดีครับผมเช้าวันใหม่นะครับของปีใหม่ เปิดทำการครับผมอยู่ที่ อู่หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ปีใหม่แล้วผมมีของเล่นใหม่มานำเสนอนะครับ เห็นพี่ๆน้องๆและ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ติติงเข้ามาว่าอยากได้นะครับทำไมถึงไม่ผลิตสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายจากพี่เขาว่า มันคืออะไรยังไงบ้างนะครับ มีอะไรบ้างพี่เนื้องาน
อันนี้เป็นงาน ของมาเจ็ตแท้
มาเจ็ตแท้ครับผม
เอางี้ ก็ดูกันสนุกสนุกว่าแท้เทียมมันต่างกันตรงไหน ช่วยบอกผมหน่อย มันมีความต่างตรงไหนครับ ผมว่ามันไม่น่ามีนะ
ครับผม
ดูร่องด้านหลังนะครับ ที่นิ้วผมเนี่ย
ครับ
ของเราก็มีนะครับ
ครับผมครับ
ส่วนด้านหลังอันนี้เป็นของตัวไฮเอท300นะ
ให้เอ300ครับ
ไฮเอท300จะใส่กับมาเจ็ตได้เลยแต่ถ้าเอาหางมาเจ็ตไปใส่ของไฮเอท300ต้องเจาะรูนะครับ
ครับ ครับผม
หรือถ้าพี่ๆน้องๆนะอยากเอาตรงรุ่นเลย ก็เอาไปใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องเจาะรูด้านหลังของฝากระโปรงท้ายนะ
ครับ ครับผม
แต่ของเราไม่ต้องนะ เราแปะกาว 3M แล้วก็แนบชิดเหมือนกัน
ครับ
ส่วนตัวสูงของ All New นะ All New เรามาดูกัน All New อันนี้เป็นของงาน All New นะครับ All New ก็คือตัว
โตต้า All New นะครับ
นะฮะตัวด้านหลัง ดูนะครับ เหมือนมาเจ็ตมากไหม ไม่เหมือนตรงไหนครับ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
เหมือนไหมครับ
โอเค
เห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ของเราจะทำขึ้นมาเองเพื่อติดกาว 3M นะครับ แบบนี้นะครับ ของมาเจ็ตเป็นแบบนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูมาเจ็ตก่อน โอเค
นี่นะครับ
อันนี้ของทางร้านนะครับ
แบบนี้นะครับ ทำไมถึง เราต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราให้ดูนะจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ
ข้อแตกต่างครับ
เพราะ
ข้อแตกต่าง
ฮะ ดูนะครับ
นี่ครับ ข้อแตกต่าง
เพราะ นี่ครับ เราต้องการให้มันแข็งเพื่อแนบกับรถครับ ส่วนอย่างนี้โอเค อาจจะเบา แต่ในมุมมองของผม ผมบอกว่ามันง่าย ง่ายสำหรับผมดูนะครับ แต่ติดแล้ว มันก็ไม่ค่อยจะแนบชิดดีเท่าไหร่ ดูนะครับ ส่วนของเราไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องไฮเอท300มันก็ไม่ต้องเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน ติดแล้วก็ต้องแนบเหมือนกันนะครับ
โอเคครับผม
ดูนะครับ แต่ความเหมือนก็ต้องดูเองนะครับ เหมือนแค่ไหน เราก็เปรียบเทียบให้ดูกันเองด้วยสายตาครับว่าเหมือนแค่ไหน เอางานเหมือนดีกว่าเหมือนแค่ไหน ผมว่าบางคนบอกว่า ทำไมไม่ปั้นแบบอย่างอื่น ลูกค้า complain อยากได้แบบมาเจ็ตมาก แต่ของผมต่างกับคนอื่นยังไง ดูนะครับ เราจะแก้ความโค้งเนี่ยครับ ถ้ามาเจ็ตนะครับ ดูนะครับ อาจจะเห็นไหม
ถ้าวางเรียงกันเนี่ยเห็นอยู่
มาเจ็ตเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีความตรงมากกว่าเห็นไหมครับ มองจากตรงที่นิ้วโป้งผมนะ แต่ของเราจะมีความโค้งมากกว่า เพราะเราเพื่อต้องการให้ใส่กับรถตัวนี้นะครับ ด้านหลัง
นี่ครับผม
เพื่อให้มีความโค้งของท้ายมากกว่าเดิม เพราะรถตัวนี้มันจะเป็นเหลี่ยม เราชอบมัน
นี่ครับ รถรุ่นนี้จะมีเหลี่ยมเยอะนะครับผม
เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะ เอาแบบง่ายๆ ติดตั้งง่าย ติดได้ตัวเองก็ได้
กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่ามือไม่ค่อยดี
นี่งานเราแค่นี้ สนิทไหมครับ
ระวังระวัง
แค่นี้เลย
ครับผม แค่ทาบดูเฉยๆนะครับ
โอเคไหมไงไกลครับ เดี๋ยวติดเสร็จจะรีวิวให้อีกทีนึง โอเคไหม
เข้าเหลี่ยมเข้าอะไรดีนะครับผมทรงเข้าทรงทุกอย่างครับ ครับผมยังไงมีคลิปตอนการติดตั้งอีกทีหนึ่งให้ดูอยู่แล้วครับผม เพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวไปอาจจะรายละเอียดไม่ครบถ้วนนะครับ
ลองดูอีกทีครับ ไม่เหมือนตรงไหนครับ ส่วนในกรณีถ้าบอกว่าผมก๊อปผมนี่มันผู้คนที่แบบชอบบอกว่าโดนก๊อปซะด้วย ผมก็รู้อะไรมีแต่บอกว่าก๊อปผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมก๊อปผมถึงได้เนียนกว่าคนอื่นเขาแต่อยากให้ดูว่าตอนทำไอ้พวกที่บอกว่าก๊อปก๊อปอะทำทีหลังผมทั้งนั้นเลยที่บอกว่าผมก๊อปเนี่ย ผมก๊อปครับก๊อปจริง ผมก๊อปงานแท้ครับก๊อปงานแท้ครับ
โอเคครับผมเรามาดูความเหมือนกันนะครับผม
โอเคนะ
ครับผมอันนี้เป็นงานแท้ครับ มีร่องมีอะไรเป็นชิ้นแยกนะครับผม ก็ส่วนของทางเรานะครับ ก็มีร่องเหมือนกันนะครับ แต่เป็นงานชิ้นเดียวกันครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ของเล่นใหม่ ขอบคุณครับ
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year, it's gonna be alright. Oh.
นี่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะครับผมตัวนี้เป็นโตต้าคอมพิวเตอร์นะครับผม สีขาวก็จะมีขาวมีบอลมีดำแล้วแต่ลูกค้าชอบสีอะไรครับผม นอกเหนือจากสีนี้ก็แจ๊ดๆหน่อยก็มีค่าสีเพิ่มนิดๆหน่อยๆครับ ราคานี่ก็คุยกับพี่เขาได้เลยนะครับผม ทักสอบถามได้เลยครับผม นี่ครับรายละเอียดนะครับผม งานทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่ที่เจ้าของรถนะ ชอบซีลซิลิโคน ไม่ชอบซีลซิลิโคนก็แล้วแต่ว่ากันไป ด้านข้างนะครับ ก็ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ